นะครับอันที่สามก็คือเรื่องการฟื้นฟูและปฏิภาพสิ่งก่อสร้างเดิมอันนี้ก็คืองานปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ารัฐคงต้องแก้ชัดเจนว่าไอ้ส่วนปัญหาคอขวดเนี่ย คนที่อยู่ตรงคอขวดเนี่ยหรือบุกรุกแม่น้ำเนี่ย จะให้เขาทำยังไง เขาจะถอยไหมหรือเขาจะยอมให้น้ำท่วมตัวเขาแล้วสร้างคันแต่ถ้าเกิดบอกว่าเอาผ่านน้ำออกไปคลองอื่นก็แล้วกันแถวนี้มีคนบุกรุกมากสุดท้ายมันเป็นการแก้ปัญหาที่อ้อมไปที่ปลายเหตุนะครับเหมือนกับเราขุดลอกแม่น้ำช่วงที่ผ่านมาผมยืนยันได้ผมไปดูแล้วการขุดลอกหลายที่เราขุดลอกเฉพาะที่ที่ไม่มีคนอยู่ไอ้ที่ที่มีคนอยู่ไม่ได้ขุดลอกใช่ไหมครับเพราะคอขวดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ไปขุดลอกไอ้ที่ที่มัน ไหลได้อยู่แล้วแล้วคนไม่ได้บุกรุกนะครับไอ้ที่คนบุกรุกยังไม่ได้ขุดลอก อันนี้ก็คงเห็นนะครับว่ากี่ท่าน รองปลัดก็คงเห็นแล้วว่า ลุ่มลุ่มน้ำตอนบนนะก็คงเป็นแม่น้ำยมนะครับที่มีคอขวดชัดเจนแถวอำเภอบางระกำพิษณุโลกนะครับส่วนลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยคอขวดมันก็จะอยู่ที่ตั้งแต่จังหวัดสิงห์บุรีลงมานะครับจนถึงบางบะจนถึงบางไทรก็คงต้องแก้กันนะครับว่าทำไงทั้งในแม่น้ำเองแล้วก็ทางแม่น้ำออกนอกแม่น้ำแล้วคนที่อยู่ริมแม่น้ำ ท่านต้องปรับตัวบ้างครับท่านต้องยอมอะไรบ้างแล้วครับไม่ใช่บอกว่าให้ให้คนอื่นรับผิดชอบอย่างเดียวรวมทั้งแม่น้ำจีนเองก็จะมีคอขวดที่จังหวัดสุพรรณบุรีรวมที่จังหวัดรวมที่นครชัยศรีอะไรเงี้ยเราคงต้องแก้กันไปนะครับของนครปฐม
เออเวลา
ต่อมาก็คือเรื่องแผนงาน
รัฐบัญชาครับเหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเสร็จแน่นอนครับผมข้อหกแล้วครับนะข้อหกก็คือเรื่องเกี่ยวกับแผนงานกำหนดพื้นที่ช่วยเหลือนะครับผมคิดว่าการไป จะจ่ายค่าชดเชยถาวรให้คนเนี่ย ไม่ค่อยถูกหรอกครับจริงๆแล้วพื้นที่ถ้ามีการเพาะปลูกปีละสองครั้ง แล้วมีการกำหนดฤดูกาลที่เหมาะสม มันมีพื้นที่สองลักษณะลุ่มต่ำมากกับลุ่มธรรมดาเนี่ยมันแก้ปัญหาได้ครับนะซึ่งกรมชลประทานเนี่ยก็เสนอแผนคร่าวๆแล้วปีห้าห้าเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยท่านเห็นตรงนี้ครับระบบที่สองเนี่ยก็คือนาปีนาปังเนี่ยขยับขึ้นมามันจะทำให้ช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ยไม่เสี่ยงน้ำท่วมไม่ต้องชดเชยครับเพราะพื้นที่ตรงนี้น้ำท่วมธรรมชาติและน้ำเข้าก็ต้องชดเชยยังไงก็ไม่ได้ปลูกอะไรครับแล้วพื้นที่ที่ไม่ควรปลูกถ้าใครปลูกตรงนั้นก็ไม่ชดเชยครับก็ไม่ได้แก้ไม่ยากแต่ว่าต้องกล้าประกาศเรื่องแผนการเพาะปลูกให้ชัดเจนนะครับแล้วพื้นที่รับรองก็สำรวจกันมาแล้วนี่กรมชลประทานก็สำรวจมาแล้วนะครับว่าจริงๆมันก็มีพอนะมีมีมีเก็บน้ำรวมกันเป็นล้านไร่มีอยู่แล้วที่เป็นทุ่งที่น้ำท่วมประจำนะครับแล้วก็ที่จะต้องน้ำเข้าตามธรรมชาติของมัน ส่วนข้อแปดเนี่ยการมีส่วนร่วมผมเน้นเลยว่าจริงๆไม่ว่าเป็นกยนกบอนี่ผมพิมพ์ผิดนี่กบอหรือว่าที่ท่านตั้งขึ้นมาใหม่นะครับนะ ก็คือ อ่า ผมพอดีจะชื่อเยอะๆลืมนะครับก็ สบอะไรนะครับนะสบอชนะครับใช่ไหมฮะก็จริงๆเราคงต้องฟังความคิดเห็นจากคนนี้ท่านบอกว่าฟังครับจริงๆที่ผ่านมาไม่ได้ฟังครับเพราะว่าท่านไม่เคย คือมีการตอบโต้ตลอดเวลาแต่ไม่ได้ฟังบอกว่าเออรับสิว่าจะเอาไปเอาไปแก้ไขเอาไปปฏิบัติเอาไปแก้แต่บอกมีการตอบโต้ตลอดเวลามันก็คงลำบากไปกันยากนะครับนี่ก็ส่วนที่รัฐบาลออกไว้ นะครับอันนี้ผมขออนุญาตนิดนึงกันแล้วกันว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าทำแล้วทำนู่นทำนี่แล้วผมไม่ไปดูหมดแล้วที่บอกว่าทำแล้วยืนยันว่ายังไม่ได้ทำ นะครับอย่างเช่นของพญาบลือเนี่ยผมวิ่งแต่ต้นคลองนะยันปลายคลองเลยนะนะครับ ถนนเลียบแม่น้ำท่าจีนตลอดสายเลยนะผมมาอยู่นครปฐมผมวิ่งแต่ต้นท้ายไม่ได้ทำนะครับการันตีได้ยังไม่ทำผมวิ่งคลองระพีพัฒน์เมื่อประมาณต้นปลายเดือนที่ที่แล้วนี่เองวิ่งแต่ต้นคลองยันปลายคลองตั้งแต่เขื่อนพระรามหกนะครับจนถึงคลองระพีพัฒน์ไปถึงประตูพระองค์พญาชิตเลยนะครับยังครับยังไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าเท่าไหร่กี่หมื่นล้านเท่านี้ล้านทำอะไรไปบ้างแล้วยังครับผมไม่รู้ว่าหมื่นล้านไปทำอะไรแต่ว่าที่ผ่านมาตรงที่ผมไปดูยังไม่ได้ทำทั้งคลองนะครับผมวิ่งเองการันตีได้นะผมวิ่งเองทุกนะวิ่งหลายวันนะครับใช้เวลาเพื่อดูว่ารัฐบาลทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นข้อเสนอสุดท้ายผมก็คือว่า ไอ้เขื่อนหลักเนี่ย ต้องสร้างความชัดเจนในเวลานี้ไม่ต้องรออะไรแล้วไม่ต้องรอกไม่ต้องรอนะครับสบอชต่างๆเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยป่าสักทำอะไร จะให้หน่วยงานทำหรือว่าจะช่วยกันทำยังไงก็แล้วแต่แล้วก็อีกอันคือการบริหารจัดการเขื่อนเจ้าพระยาประกาศได้ครับสร้างความชัดเจนเลยว่าที่เจ้าพระยาจะบริหารยังไงพอลงแบงค์ล่างแล้วจะบริหารยังไงมันยังไม่ต้องสร้างอะไรครับมันใช้เกณฑ์การบริหารเพื่อแก้ปัญหาได้ อันถัดมาคือปีห้านี่ไม่ทันแล้วปีห้าหกเนี่ยทำได้ไหมเรื่องการกำหนดการปลูกข้าวปีละสองครั้งเนี่ยแล้วกำหนดฤดูการปลูกใครอยู่นอกฤดูไม่ประกันไม่ชดเชยไม่อะไรไม่จำนำทั้งนั้นนะครับสุดท้ายคนก็จะเข้าสู่ concept ครับเพราะว่าเจ้าพระยานี่เสียนิสัยมายี่สิบปีแล้ว ปลูกข้าวไม่มีฤดูกาลนะครับแต่ว่าลุ่มน้ำอื่นเนี่ยเขามีฤดูกาลหมดเขาแก้ปัญหาได้นะครับคนต้องดูว่าทำยังไงกัน สุดท้ายนะครับก็คงมองว่าผมเสนอว่าเรื่องการบริหารจัดการเจ้าพระยาอันดับแรกก็คือว่าเรื่องการติดตามน้ำฝนน้ำท่าเรื่องการทำนายความเสี่ยงอุทกภัยเนี่ยเราคงต้องติดตามต่อเนื่องอย่างที่ปีนี้ความเสี่ยงแทบจะไม่มีละ ต่อมาขึ้นเรื่องการบริหารจัดการน้ำอ่างเก็บน้ำหลักและก็ระบบเจ้าพระยานะครับเราจะทำไงบริหารเขื่อนเพื่อลดน้ำอุทกภัยแล้วก็ ลดน้ำไปด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องอะไรครับ การบริหารจัดการน้ำเขื่อนเจ้าพระยาบอกไปแล้วแล้วก็คือเรื่องการพยายามให้น้ำผ่านให้เร็วที่สุดก่อนเดือนตุลา การเอาน้ำส่วนเกินเก็บในทุ่งเราจะมีกติกาการเปิดเข้าทุ่งยังไงมีบริหารยังไงงี้มันต้องมีเกณฑ์นะครับไม่มีเกณฑ์แนวน้ำเข้าทุ่งนี่มันทุ่งเผลอๆน้ำเข้าในเวลาที่ยังไม่ควรจะเข้าเข้าไปก่อนแล้วถึงเวลาน้ำมาเข้าไม่ได้หรือพอน้ำเต็มทุ่งไปแล้วหรือการบริหารน้ำหลักต่างๆครับแล้วก็สุดท้ายคือว่าระบบป้องกันน้ำท่วม นะครับนะถ้าอย่างที่บอกว่าเราถ้าต้องท่วมจริงๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่าจะท่วมยังไงต่างๆไปนะครับ ก็ก็คงจะผมคงขออนุญาตเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับดรบัญชาครับ ท่านต่อไปนะฮะคือคุณประโมทไม้กลัดนะครับ อดีตอธิบดีกรมชลประทานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาครับ จะมาวิพากษ์ในเรื่องที่ท่านได้เห็นและได้มีความมีความรู้ที่ท่านมีอยู่เนี่ยขอเชิญให้ ฟังท่าน จะว่าไงต่อไปครับเชิญครับ
กับท่านสมาชิก สมาคมนักอุทกวิทยาไทย ท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ที่มาร่วมการประชุม ในห้องนี้ หัวข้อก็ตั้งไว้ดุเดือดพอสมควรนะ วิพากษ์ การจัดการน้ำ และอุทกภัยของรัฐบาล PowerPoint ผมมีแต่ผมไม่นำเสนอ PowerPoint หรอกครับท่านไปอ่านดู ก็ในหัวข้อที่จะวิพากษ์การจัดการน้ำ และอุทกภัย ของรัฐบาล ผมก็ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ในเรื่องราวเรื่องนี้ ตั้งแต่คราวเกิดวิกฤตการณ์ ปีห้าสี่ เข้าไปมีส่วนที่เสนอแนะกระบวนการจัดการ แก้ปัญหาวิกฤตการณ์ในภาวะเร่งด่วนฉุกเฉิน จะทำยังไงกัน คราวนั้นเห็นชัดเจนนะครับว่า กระบวนการจัดการของรัฐบาลกระบวนการจัดการของรัฐบาล ทีมงานต่างๆทั้งหมดเนี่ย ใช้ไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับ ในการบริหารวิกฤตการณ์ภาวะฉุกเฉิน ที่ในนี้มีแผนที่จะศึกษาวิเคราะห์การจัดการเฉพาะเหตุ จะทำยังไง ไอ้นี่นะ กระบวนการจัดการของรัฐบาลทำงานเพื่อแก้ไขวิกฤตการณ์ น้ำไม่มีเจ้าภาพเลย ไม่มีเจ้าภาพจริงๆครับ หน่วยงานต่างๆก็เข้าไป ชุลมุนปฏิบัติการปฏิบัติการกันเยอะ แต่หาเจ้าภาพ ที่จะจัดการไม่ได้เลย ด้วยเรื่องราวอันนี้ผมก็วิจารณ์มาตลอดจนกระทั่งถึงขณะนี้ ขณะนี้เป็นภาวะปกตินะครับ ที่จะเข้าสู่กระบวนการบริหารจัดการ เข้าสู่กระบวนการบริหารจัดการนะ การคิดการขับเคลื่อนการทำให้มันเกิดงาน เพื่อการจัดการปัญหาที่ยั่งยืน ปัญหาเฉพาะหน้าเลิกพูดกันแล้วก็ไปแล้ว ขุดลอกคูคลองใช้ไปแล้วสองหมื่นกว่าล้านบาท ได้อะไรกันบ้างไม่ทราบตรวจวัดไม่ได้แต่สตังค์หมด ไอ้นี่เป็นเรื่องราวการบริหารจัดการน้ำของและอุทกภัยของรัฐบาลครับมันเป็นอย่างเนี้ย ไอ้ผมเองเป็นคนอยู่นอกระบบ <laughs> คือไม่ได้ รับราชการแล้วอยู่นอกระบบ ผมพูดกับเขา ให้คำแนะนำเขา ในที่ประชุมอะไรต่างๆว่าควรจะคิดยังไงควรจะจัดการอย่างไร ไอ้ผมก็เป็นนักบริหารวิกฤตการณ์มาก่อน นะครับคราวอยู่กรมชลประทานมันต้องมีแม่ทัพ แม่ทัพสำคัญที่สุดครับรบทัพจับศึกกับน้ำไม่มีแม่ทัพก็ เลอะเทอะก็เห็นกันอยู่แล้วเอาละนี่ไม่ว่ากัน นี่มาถึงคราว จะต้องวางกระบวนการบริหารจัดการขับเคลื่อน ที่เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์อย่างยั่งยืนเนี่ย เวลานี้ท่านก็ได้รับฟังข้อมูล ของ ตัวแทนของรัฐบาลก็แล้วกันนะที่มาให้ข้อมูลท่านเนี่ย เป็นคณะที่จะปฏิบัติการเป็นตัวแทนของรัฐบาลก็แล้วกัน จะอยู่กระทรวงไหนกรมไหนท่านก็รู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็หัวหน้าชุดเป็นใครท่านก็รู้ดีนะเป็นใครไปเอ่ยชื่อเขาคงไม่ได้แล้วครับ เรื่องนี้ ผมก็มองว่ากระบวนการบริหารจัดการเพื่อขับเคลื่อน ให้เกิดยุทธศาสตร์ที่เป็นรูปธรรมในการแก้ปัญหา มันมองแล้วมันไม่ออกครับ ไม่ออกอย่างยั่งยืนนะพูดกันง่ายๆเวลานี้มีแผนแผนแผน แล้วก็บอกว่าเป็นแผนแม่บทซะด้วย ผมบอกไม่ใช่ที่คุณทำเนี่ยมันจะแผนแม่บท มันเป็นแผนเกิดจากการทำจากแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ครับ ใช้เครื่อง คอมพิวเตอร์